DOORS map ประตูผีที่ไม่ได้เล่นมานาน
กลับมาเล่นอีกครั้งมันจะน่ากลัวไหมเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม DOORS นะ
เย้
เย้
หลังจากไม่ได้เล่นมานานนะทุกคนครับคิดถึงคิดถึงสุดๆไปเลย
คิดถึงอะไรของนายเนี่ยเจ้ากบคิดถึงความตายหรือไง
ออย
ฉันไม่อยากนอนตายหัวโตแล้วนะจะเกิบ
โอยไม่เป็นไรหรอกพวกนายนะลืมเรื่องที่เราเคยเล่นเกมนี้แล้วตายไปเถอะเรามาเริ่มใหม่กันดีกว่ากับเกมนี้นะเว้ย
ได้ตายซ้ำซ้อนแน่นอนเลยอ่ะ
แล้ววันนี้นะพวกนายนะเกม DOORS ก็มีอัปเดตมาใหม่ด้วยเนี่ยพวกนายเดินมานี่เลย
เฮ้ย อัปเดตอะไรมา
เนี่ยเป็นการอัปเดต DOORS X The Hunt First Edition เว้ยพวกนาย
ว้าว
มันคืออะไรล่ะเนี่ย
เออ ว่าแต่มันคืออะไรอ่ะ
บอกตรงๆว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยแต่ว่าห้องหนึ่งมันเล่นได้เยอะขนาดนี้เหรอสิบสองคนเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย แสดงว่ายากมากๆเลยเนี่ย
ไหนขอไปดูอันเก่าก่อนว่ามันเล่นได้กี่คนเอออันเก่าเล่นได้สูงสุดสี่คนเอง
หรือว่าอันใหม่นี่คือ battle กันน่ะ
เออ หรือว่าฆ่ากันเอง
โอ้ไม่น่าใช่หรอกมั้งโอเคมาทุกคนมาเราลองเข้าไปเล่นเลยดีกว่ามาดูซิว่าเป็นไงบ้างพวกนายเข้ามาเลยเอาล่ะบรรยากาศเดิมๆแต่ว่าสถานที่มันดูเปลี่ยนไปว่ะ
เฮ้ย ห้องโล่งมากเลย
แถมชื่อด่านนี่ The Back Door ด้วยนะ
เอ้ยเป็นอะไรกับ
เออ
backroom หรือเปล่าวะโอเคทุกคนเรามาอยู่ตรงนี้แล้วสิ่งแรกต้องทำคือการเปิดประตูนี่อะไรประตูเอ้ยดูดีดูหมายเลขดี
เฮ้ยทำไมเป็นลบห้าสิบหากุญแจเลยพวกเรา
โอเคทางนี้
เฮ้ยพวกนายหาไปเลยฉันขอหาตู้ก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
อ่ะฉันเจอกุญแจแล้ว
โอเคคนเดียวถือก็พอละมั้ง
งั้นก็ไปกันเลย
แหว่เฮ้ย
เฮ้ย
มีนับถอยหลังด้วยอ่ะ
เออ
เอ้ยอะไรกันแน่ลองเดินดูเปิดนี่ได้ไหมคืออะไรเฮ้ย งงไปหมดแล้วไม่ได้เล่นนาน
โอ้โห หลอดตายได้ด้วย
โอ้เพลงก็บิ้วเหลือเกิน
เออ โอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะเราตายไปเลยแล้วเดินโอเค
อะไร
มีอะไรยิงใส่ฉันไม่รู้อ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ขอเก็บกันเลยเออมันคืออะไรอ่ะ แน่เหมือนกลองเออโอ้ยเจ็บเลยโดนอะไรวะแน่
อ๋อถอยก่อนจะกดถอยก่อนคืออะไรเนี่ย
โอ้ ย
โอ้ยนายถูกยิงเหมือนกันใช่ไหมเจ้ากบ
เออต้องทำไงอ่ะแน่
เฮ้ยมีเวลาแค่ห้าสิบห้าสิบกว่าวิเอง
กินเลย
ถอยหลังใส่เลย
เอ้ยหรือว่าเราต้องห้ามมองไหม
เออจริงไหมจริงไหม
ไหนลองดู
เฮ้ยเหมือนจะใช่นะ
โอเคเอ้ยพอไม่มองนี่คือไม่โดนโอเค เฮ้ยโหดูตัวดูขาดิทุกคน
โอ้ ย โอ้ยเปิดห้องต่อไปแล้วมาเลย
โอ้ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เปิดตู้พวกนี้ด้วยจะว่าไปนะทุกคนพวกนายมีความแหลกๆนิดนึงไหม
เออฉันไม่มีนะจะเกิบ
ฉันก็ไม่มีเหมือนกันน่ะ
คอมจะกลางหรือไงวะเนี่ย แอบเอา
อ่าไฟกระพริบบายโอ้
ไว้เอฟเอฟตา
โอ้ยดีนะแอบพันโอ้โห
เป็นไงใครโดนบ้างไหม
เออฉันถูกฉอไปแล้ว
อ้าว
เอ้วฉลามในเดสมอลลี่เลย
หาตู้ไม่เจอ
เอ๊ะ
ว่าว่าอะไรเนี่ย
อะไร
อะไรเนี่ย
คือก็ตัวอะไรคุณคือใครไปเลยละกันโอ้ยแอบตัวนะ
โอ้ยจะแอบตู้แอบตู้แล้วอ่ะ
คุณตัวอะไรมา
อ้า
เกิดอะไรขึ้นเอเลี่ยน
เออจะโดนตัวอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยฉันกระโดน โอ้ยอ้อเฮลโหลเขาพิมพ์มาคืออะไรแล้วต้องทำอะไรกับตัวนี้อ่ะดูเหมือนว่าคุณจะวิ่งหมดเวลา วิ่งไม่ทันเวลา
ไอ้
ทำไมเจ้ากบ skin เปลี่ยนน่ะ
เออทำไมนายกลายเป็นนูบ
อ้าวเหรอโอเคฉันไม่เห็นตัวเองไม่เป็นไรหรอกพวกนายเดินเลยอ้าว
เกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้คือฉันเดินอยู่นะแต่ทำไมมันเดินลงไม่ได้มันเหมือนติดกำแพง
นายติดกำแพงใสอ่ะ
อ๋อ โอเคได้แล้วว่าได้แล้วว่าโอ้โหเป็นโนบชีนี่จะเดินไปไม่ได้เลยหรือนี่ เดินเลย
ฉันเดินเลยละกัน
มา สับสวิตช์เลย
จำได้ไหมว่าเกมแนวนี้คือช่วงแรกๆจะไม่ค่อยโดนอะไรหรอกนะ
เออช่วงหลังๆนี่มาตรึม
ว้าย แอบโต้
รีบไปแล้วอ่ะ
ไปข้างหลังอีกแล้วอ่ะห้ามมองห้ามมอง
อะไรอ่ะ
ห้ามมองอะไรของนายตัวนี้มันมาต้องแอบ
เออ
อ้าวมันมีตัวห้ามมองด้วยฉันก็ห้ามมองอย่างเดียวเลย
โอ้โหย
ไอ้โอ้โหมีด้วยนี่นาโอ้โหเกือบโดน
อ๋อโอเคหูมา double คู่เลยเหรอ
เออโอ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ
โอเค เดินเลยห้ามมองเราต้องเดินโอ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้
ห้ามมองยังก็ห้ามมองมองมอง
นี่เล่นในลิ้นไปแล้วไหม
เหลือเหลือฉันลงหมดแล้วอ่ะของนี้แล้วกัน
และฉันเพิ่งเดินได้สองห้องและตายเลย
เออนายมัวแต่ไม่มองไม่ได้แอบตู้ไงนายเนี่ย
พวกนายต้องสับสวิตช์ด้วยนะจะเพิ่มนาทีนะ
อ๋อโอเค
เออมีตัวมาจะกรอบอ่ะ
จริงเหรอไป
มาจริง
แอบเลย โอเคตัวเขียวนี้
อุ้ย
เออโอ้ย
ระวังนะพวกนายเหลือสี่สิบกว่าวิแล้วเว้ย
ตัวเมื่อกี้ใช้หางตามองนี่ก็ไม่ได้เลย
ใช่ไม่ได้เลย
โอเคสับสวิตช์ด้วยนี่ไงเพิ่มเวลานะทุก
เออ
โอ้ยอ
คน
สับแล้วได้หนึ่งนาทีเลยแฮะ
ย่างนี้นี่เอง
เออเจอหากุญแจเจอยังเอเลี่ยน
ไม่เจอฉันไม่เจอเฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะมาอีกแล้วเจอแล้วอ่ะ
ว้าย ไปเลย
ทันไหม
โอเค
โอ้
โอ้
ยโห
ยโอ้ยโอ้ย
ตัวมองโห
กินยาก่อน
นายยังดีมียาจะเกือบฉันไม่มีเลย
โอเคนะต้องหาแล้วนะเอเลี่ยนนะฟาร์มไหมทำไมมันถึงแบบยาวขนาดนี้ทางอ่ะ
เออจะมีไรหรือเปล่า ว่านี่ไงห้องสามเจ็ด
เออเข้าไปเลยเข้าไปเลยไป
อ๋อกระพริบแล้วกระพริบแล้วกระพริบแล้ว
ไป
มาจริงมาจริง
เข้าตู้เลย
แอบเลย โอ้โหตัวนี้
ว้ายสีแดงสีแดง
เอามามา ต้องทำไงอ่ะ
ระวังรอก่อนเจ้ากบ
ไว้เหมือนตัวสีแดงมาพร้อมตัวสีเขียวเลย
เหลือเวลาอยู่สิบห้าวิ
เฮ้ยจะไปทาแล้วไปสามสวิตสามสวิตอะ
ไปสับเลยสับเลย สับเลย
สามแล้ว
โอเคต่อลมหายใจเดี๋ยวมานึงนะเปิดดูของดูสิ เออจะเปิดด้านล่าง
ไม่มีอะไรเลยจะกบ
อะไร
เอเลียตายแล้ว
อย่ามองนะจะกบ
โอเค ไว้แม่ แอบ โอเค
เออตัวมองตัวมองโอ้โห
เปิดเลย โอ้ยอะไรอ้าว
อะไรเนี่ย
ตกไปไหนอ่ะ อ้าว
อ้าวเข้าประตูหลอกเหรอลงเลยล่วงเลย
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวนะรอบนี้ฉลามเป็นโนบเหรอเนี่ยดูดิ
เออ
นี่ฉันก็เป็นไอ้นูบแล้วเนี่ย
อ่ะสับเลยอ่ะ
มาชา
นี่อ่ะเปิดเอ้ยเราไปคนละทางโอ้ตกใจฉลามพุ่งมาเลยเมื่อกี้
เราต้องหาสวิตช์ด้วยนะเว้ย
เออเดี๋ยวเวลามันจะหมดนะโอ้ยนี่มาแน่แอบแอบแอบ
ไปกับพี่ไปกับพี่ไป
โอ้ยจ้าโอ้ย
ทันไหม
ทันอยู่เว้ย
อุ้ยมือจริงทุกคน
เฮ้ยไอ้นี่ไงสวิตช์สวิตช์สลับเลย
โอเค
อะไรนะสบับสบับอะไร เฮ้ยเราต้องก้มหน้าไว้ปะเนี่ยสีแดงๆโทนนี้
ไปอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าโอ้โหมาครบโอ้โห
โอ้ย รู้สึกว่ามันย้ายที่ได้ด้วยเนี่ย
โอเคเลยไอ้นี่ไงเราเดินมาจงถึงที่แบบเราถึงตอนนั้นน่ะเอเลี่ยน
เออ เออ
โอ้ยมีเสียงเคาะอย่าเปิดนะเว้ยจำได้ไหมมีตัวที่มันเคาะประตูอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมันลากเข้าไป
อ๋อ อย่าบอกนะว่าต้องสุ่มอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เราต้องหาห้องที่มันมีเลขโอ้ยโอ้ยแอบแอบแอบ
เฮ้ยมาเว้ยมา
มามา
ไปตัวนี้โอ้โหแย่งตัวเฉย
เฮ้ยเวลาจะหมดอะ
ไอ้ต้องรีบวิ่งแล้วเว้ย
โอ้ย
ไปเลยไปเร็ว
ไปเลยเวลามันเหลือเท่าไหร่วะ
ยี่สิบกว่าวิ
โอ้โห น้อยมาก
ทันไหมเนี่ย
เปิดเลยอ๋อนี่ไงเจอสับเจอสับโอ้สิบกว่าวิ
สับเร็วสับเร็วสับเร็วโอเค
อืมสับเลย เออ
โอ้
โอ้ยตัวตัว
ยอ ย่า
ห้า
ตัวยิง
มองอย่ามองอย่า
มองอีกแล
ตัวยิง
มองอย่ามอง้
ว
นี่ไอ้แม่
ไปมามามา
เอามาอีกแล้ว
ฉลามในเกาตู้เดียวใช่เหรอ กูต้องเล่นกับเวลาด้วยนะคนไม่ใช่เล่นกับปีศาจอย่างเดียวนะพวกนายระวังเปิดไฟไม่มีพื้นแบบฉัน
ฉันเจอแล้ว มาเร็วมาเร็วฉันเจอห้องแล้ว
โอเคเออ
ไอ้สับสวิตช์ก่อนเลย
แจ๋วเปิดไปเปิดไป
โอ้ยอย่าบอกนะ
โอ้ย เปิดต่อเปิดต่อเลย โอ้ยมาเหรอ
มา
มาแล้วมาแล้ว
มาตะกบมา
ขอโต้
มาไม่หยุดเลยไอ้พวกนี้เนี่ย
เออมาไม่พักจริง
เออ ขยันขนาดนี้ไปหางานทำดีกว่าฮะ
ดูดิตรงนี้มีลมด้วยอ่ะ
โอ้ยโดนดูดปะเนี่ยโอเคจ้างมันเถอะไป โอ้ยระวังนะระวัง
สีแดง
โอ้ย
ไม่มีสวิตช์หวานตรงเนี้ย
เออระวังระวังพวกไหนระวัง
โอเคไปต่อเลยโอ้ยแอบแอบแอบมิโตะ
ไอ้ไอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
แอบเลย
ว้าว
ทางนี้ทางนี้
โอเคโอเคจะมาแล้วจะมาแล้วไปเร็วไปได้
ไปเลยเปิดไปเลย ถ้าเกิดว่าเจอแล้วเปิดไปเลยรีบหาที่สับก่อน
เร็วเร็วด่วน
ไม่จำเป็นต้องรอเพื่อนเอาไหนที่สับตัวนั้น
ๆทำยังไงเร็ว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 
ว่าจ้า
โอเคไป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 เฮ้ยเราเราต้องแบบว่าไปจนกว่าจะถึงติดลบศูนย์ไปอ๋อ
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดินมา เฮ้ยมามามา
โอ้ยมา
มาเว้ยมา
มา มามา
แอบเลย
เฮ้ยมีกุญแจแล้วนี่
เอ้าได้มาจากไหนแล้วเนี่ย
ก็งงเหมือนกันแหละ
เออ อยู่ๆมันก็พุ่งมาไอ้สับเลย
ว่าจ้า
เฮ้ย
มามา
มา
เฮ้ยมามามา
มามา
แอบเลย
เอ้ยฉลามอะไรของนายเนี่ย
จะต้องถามนายมากกว่าเว้ย
ฉันยืนอยู่หน้าตู้สองเว้ย
โอ้
อุ้ยฉันเห็นนายเดินนำฉันก็นึกว่าจะเข้าตู้แรก
ย ฉันก็เห็นนายเดินตามแล้วก็นำไปเหมือนกัน
เอาแหละเอาแหละเออระวัง
ไปห้ามมองอีกแล้วอ่ะ
โอ้มาอีกแล้วอ่ะ
กินยาก่อน
อ๋อไฟดับไฟดับไฟดับอ่ะ
ไว้ ขอขอตัวนี้ มาไหม
อ้าว
ไประวังระวังระวัง
โอ้ยเราเดินเราเดินไปต่อเราเดินไปต่อเลย
มาต่อเลยมาต่อเลยมาต่อเลยเฮ้ยข้างหลังไล่มาเปล่า มาแล้ว
ไปมา
มาเว้ยมา
มาแล้ว
แอบเลยเวลามันเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เออไม่แน่ใจเลยจะเกิบ
อูละมืดด้วยนะ ว้าย
อะไรอ่ะ
ห้ามมองนะ
เวลาเหลือไม่กี่วิแล้ว
สับเลยสับได้ไหมไม่ได้สับไหม
แค่อะไรหาที่ซับโยอ่ะ
หาที่สับก็เนี่ยประตูนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้พวกเราแยกกันแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ย แอบแอบ
มาแล้วจะกบจะกบมาแล้วอ่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วรีบวิ่งเลย
ต้องหาที่สับต้องหาที่สับนะ
โอ้ยเวลาหมดเวลาหมดทำไงดีจะกบทำไงดี
โอ้เรียบร้อย ไม่
ไม่รอแล้ว
ไม่ ว่ามาแน่
อ๋อไฟกระพริบไฟกระพริบมาแน่มาแน่มาแน่
ขออะไรขอตัวสอง
ขอตู้หลังขอตู้หลัง
นี่
มาจ้า
ว่าทำไมมันเดินช้าจังไง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย โอ้โหย รอตั้งนานไม่มา เดิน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 โอเคสับดีมาก
ใช้ได้เลยฉลาม
จริง
ไม่พลาดอยู่แล้ว
เว้ย
มองอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
ไงฟาร์มฟาร์มอย่างน้อยแพ้ก็ต้องได้เงินหรอมะ
ใครบอกตายแล้วเอาเงินไปไม่ได้เนาะ
เอ
เออ
อก็จำได้ว่านายเคยเล่นมุกนี้นะ
เออคุณคุณ
โอ้ฉลามหัวนายโคตรเหลี่ยมเลยไง
หัวฉันเหลี่ยมงั้นเหรอ
โอ้ยกระพริบกระพริบกระพริบอ่ะ
โอ้ยมาแล้ว แอบแอบแอบตู้เลย ไป
โอ้ย
โอ้ยโหตกใจหมด
ไป โห
ว่ามายืนหล่อเท่เลยตรงนี้
อะไรอ่ะเอาเลยจะกบไข่เลยอ่ะ
ขายเลยทุกคน ไปมา
โอ้ยมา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 
ว่าจ้า
แอบนี่ขอแอบนี่ เอเลี่ยนเอเลี่ยนนายลองเข้าตู้ให้ฉันดูหน่อยสินายลองเข้าตู้หน่อย
อาจิ๊บแบบอ่ะ
ฉลามดูสีหน้านี่ทะลุมาเลย
แล้วบางครั้งก็มีตาโผล่ด้วยอะเนี่ย
เอ้
ขนาดตู้ยังไม่สามารถกักเก็บความหัวโตของเอเลี่ยนได้
ห้ามมองนะ
โอ้ระวังระวังโอ้โห
หาห้องหาห้องที่มีเลข
ฉันเจอสวิตช์ฉันเจอสวิตช์
อ๋อห้องนี้เจอแล้ว โอ้ยสับเลยสับเลยเจ้าสวิตช์อ่ะ ไม่มา
ไป
มันมาอีกแล้วอะ
หรอ
มา
เนี่ย
ไอ้
ทันไหม
โอ้ยฉันหลบรอดอยู่
โอ้ยฉันแอบในซอกห้องได้อยู่เว้ย
โอเค
เออ
เออเปิดไปเลยสามสิบกว่าวิ
เออ
ว้าวตกใจหมด
มองหาสวิตช์ด้วยนะพวกนายโอ้ยโอ้โหมามามา
วิ่งเลย ปึ๊บไว้ตัวแอบตัวมาขอตัวนี้ขอตัวนี้
ว่าช้า
แล้วขอตัวนี้เลย ไป
โอ้ยจะหมดเวลา
โอ้ยทันอยู่ก็ทันอยู่ก็ทันอยู่
โอ้โห ตัวแดงกำลังมาแล้วเมื่อกี้ไอ้ยมันเหลือห้าสิบกว่าวิเท่านั้นรีบไปต่อไว้สับต่อหาสับต่อ
รีบเร็วรีบเร็วพวกนาย
มา อ๋อนี่สับสวิตโอ้โหเหลือแปดวิอ่ะสับแล้ว
พวกนายอยู่ตรงไหนอ่ะ
มีมองอีกแล้ว
นี่นี่เปิดเปิดระวังโดนมองระวังโดนมองลงล่างหรือขึ้นบนดี
อันลงล่างแล้วกันนะยิ่งลึกยิ่งดี
เออ
ต้องขึ้นบน
โอ้ย นี่ไงดีเลยตันเลยคือถ้าฉันโดนตัวยิงนั่นรอบสุดท้ายนี่ฉันตายนะเว้ยเลยฉันเหลือหยดเดียว
ฉันก็เหลือหยดเดียวเหมือนกัน
ฉันก็เหมือนกันเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
ว้า
ไอ้เจ้ากบ
เอฟ
ไอ้ตรงนี้เจ้ากบมียาอยู่เว้ย
เออนายเอาไปเลย
โอเค เหลืองทองอลามเลยเอเลี่ยนนายอยู่ไหนอ้าว
ฉันไปศพไปแล้ว เจ็ดวิสามวิสามวิ
โอ้โหย
วิ่งเลยพวกนายวิ่งเลย
อ๋อไม่
ไอ้นี่ห้องห้าแล้วอะเนี่ยไม่เจอเลย
วิ่งไปเรื่อยๆ
ห้องลบสี่แล้วขอเจอสวิตสวิตไหน สวิตไหน
เออเร็วๆไล่หลังมาแล้วเลยพวกนายวิ่งแล้ว
ห้องสามแล้ว โอ้ย
แอบไม่ได้เราจะกบอ่ะฮะ
โอ้โหยแต่ว่าเราก็ทำดีแล้วนะเอาจริง
เออเรามาได้ไกลแล้ว
เออเกือบถึงห้องศูนย์แล้วแทๆ
เอ้ยนิดเดียวเอง
ใครอยากให้แก้มือทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่นด้วยนะครับเดี๋ยวมาแก้มือนะครับผม
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
เออฉันสั่นกลัวแล้วเออฉันกลัวอย่าเลย
โอ้โหย
ว้ายทำไมฉันรู้สึกหัวเอเลี่ยนใหญ่แปลกๆแล้วเนี่ย
โอ้ยคิดไปเอง